เราเจอคุกปราสาทน้ำนิ่งแล้วนะครับผม แล้วก็มีทีมงานกับ ช่องอะไรดี จะเรียกว่าน้องช่อง
คีโนซ่าคีโนซ่า
คีโน น้องคีโนก็ได้น้องคีโนก็ได้เรียกสั้นๆหน่อยมีได้น้องคีโนก็ได้
ยาว คีโนคีโน
โอเคก็มาถึงในโหมด นี้น่าจะยากที่สุดแล้วแต่ไม่รู้ว่าในนี้มันมีความแตกต่างกันหรือเปล่ามาลองดูกัน
ผมจะตัดเป็น2 EP เหมือนเดิมนะถ้ามันยาวนะเพราะอันนี้ก็27 นาทีแล้ว
โอเค
อ๋อแล้วก็เผื่อฝากคุณ Nine_SOM โอ้ย เดี๋ยว
โอ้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 ย เฮ้ย ถือปืนไว้ถือปืนไว้
เดี๋ยวยัง
มันยังไม่ทันสู้เลยเฮ้ยเฮ้ย อย่าให้โดนค่ะอย่าให้โดนค่ะ ลงมาสู้ดิ ลงมาลงมาลงมา
ฮะ ต้องลงใช่ไหม
ลงมาดิลงขี่ม้า ช่วยยิงหน่อย มีหน้าที่ยิงหน่อยเฮ้ย อัศวินปิดไฟเฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย โอเค ให้ลองตัวธนูด้วยตัวธนู เฮ้ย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  ลงมาก่อนดิ
นี่นี่นี่
ใคร
นี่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 
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยมันขี่โจรเฮ้ยมันขี่เอ้ยมันขโมยเอ้ยมันขโมยมาเฮ้ย เฮ้ยมันขโมยมาเฮ้ยมันขโมยมาพี่ไปเฮ้ย เกียนยังเฮ้ยเฮ้ยชิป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 
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยาว
เฮ้ยเอาเอ้ยเอามาเอ้ยเอามาเอาคืนมาเอามาคืนมาดิ เฮ้ย ไอ้มาเอามาคืนมาดิ
โอเคไปแล้ว อ๋อยังไม่
เฮ้ยเอาตายเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ชิปชิป
ช่วยยังไงอ่ะ
ยิงสองตัวก่อนดิเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากขี่ม้าหนีสิ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ยิงให้โดนยิงให้โดนอย่าให้โดนธนูอย่าให้โดนธนูยิงนั่นแหละ
โอเค
โอ้ ไปใช้ผ้าพันแผลก่อนเถอะ มาผ้าพันแผลก่อนเถอะ
เอาไหน
ผ้าพันแผลอ่ะ
มา
รับก่อน
เออ
เฮ้ยไม่นึกเลยว่ามันขี่โจรมันไล่ตีอ่ะ เฮ้ยมันเกรียนไปแล้ว เฮ้ยไม่เคยเห็นนะไม่เคยเจอประเภทไอ้ที่เป็นแบบ
เดี๋ยว แล้วดูสภาพ
อัศวินขี่ม้า
ดูสภาพเหลือแค่นี้
เฮ้ยโจรขี่ม้ายังขนาดไอ้อัศวินคุกขี่ม้าปุ๊บมันยังขี่ได้มันโหดเกิน เฮ้ยอันนี้ครั้งแรกเนี่ยเห็นครั้งแรกเนี่ยต้องยิงม้าทิ้งก่อนเลย
จะบอกว่าตอนนี้30
โห
นาทีแล้ว
โอเคเดี๋ยวอัดเฉพาะนี้ก่อนผมก็ได้
ไม่เป็นไรตัดได้ตัดได้ได้ตัดได้
โอเคเดี๋ยวเราจะบุกแค่นี้ก็
เดี๋ยวเราแต่งเป็น
พอแล้ว เดี๋ยวส่วนของพี่จะเอาชื่อคลิปว่าบุกปราสาทน้ำนิ่งกับทุกอย่างติดไฟจะเรียกยังไงก็แล้วแต่สับตามของพี่อ่ะ
ครับ3 EP ไปเลยแหละลงหมดเลยแต่ว่า 3 EP อะ เป็นไงเออ3 EP ฉลาด
เฮ้ยมืดพอดีเฮ้ยมันมืดพอดีเฮ้ยถ้ามืดอย่างงี้เฮ้ย เจอปืนโชกุนเฮ้ยพี่ต้องใช้ปืนนี้แหละจริงๆเฮ้ยส่วนน้ำเฮ้ยน้ำมันงูเอ้ยน้องหยิบมาคนละขวดเลยหยิบแบ่งกันนี่ใช้เลย
ฮะ
นี่น้องดื่มน้ำยางูเลยด่วนเลยต้องดื่มน้ำยางูด่วนเลย
นี่เหรอ
มืดพอดีซะด้วย
เออ
มันมืด
เดี๋ยว มาก่อนมาก่อนมาก่อน
เฮ้ยจอไป
อ๋อมันอย่างนี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้ามึนๆอย่างงี้
ได้อย่างนี้ได้
หลบในนี้ก่อนก็ได้กลัวผีติดไฟมันมาอีก เฮ้ยอยู่ในนี้แหละ อันนี้คือจะเป็นคุกเป็นปลาลานประหาร ถ้าเกิดจะเอาง่ายๆตรงนี้มันจะเป็นคุกลานประหาร
เกือบไม่รอดแล้ว
ตรงนี้คุกลานประหารตรงกำแพงมันมีเป็นภาษาไทยด้วยถ้าเกิด น้องเล่นเป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอังกฤษ ในเครื่องน้องอ่ะ
ไทยไทย
มันจะบอกคำบอกเลยนะดูดิดูข้อความอ่าน ตามคำสั่งสอนต่างๆเฮ้ย โอ้โห ผีติดไฟอยู่ในนี้ก่อนอยู่ในนี้อย่าไปไหนเด็ดขาด ดูผีดีๆแหละ โอเค พามแผลไว้ก่อนฉุกเฉินไว้ก่อน น้องดื่มยาได้เปล่า พี่ใช้พามแผลก่อน
ไหนยา
น้ำยางูอ่ะเนี่ยน้ำยางูเนี่ยน้ำมันงูอ่ะ โอเครอเช้าก่อนรอเช้าก่อนเอาเปล่า เนี่ยลงพื้นอ่ะเก็บได้ไหม เก็บกระสุนธนูด้วยลูกธนูอ่ะ เนี่ยเก็บนี้ด้วย โอเคนั่นแหละไอ้นี่โดนกับประหารดิ
ผมว่าอีกนาทีอ่ะ
นี่แหละ <laughs> เอาผีตรงนี้แหละโดนประหาร <laughs> เอ๊ะนี่เช้าแล้วเช้าแล้ว
เดี๋ยวได้สงสัยว่าเออไม่เปิดคลิปเหรอ อาจจะแบ่งเป็น3คลิปนะบอกว่าคลิปช่วงแรกช่วงแรกที่ผมเล่นยังไม่ได้
ไอ้เจ้าไปจะเฮ้ยมันมีดาบน้องจะแวะตึกก่อนหรือว่าไปเอาดาบ
ก็นั่นนะ
น้องเลือกเลย จะเอาดาบหรือว่าไปแวะตึกก่อนเนี่ยมันจะมีดาบอยู่ข้างหน้า
แล้วแต่เลย
น้องจะเลือกก่อนเลยแวะตึกก่อนใช่ไหม
ดาบ ฮะ
เอาตึกก่อนหรือว่า
แล้วแต่เลยจริงๆแล้วแต่เอาที่สะดวกเพราะตอนนี้อยู่ใกล้ตึกไหนก็ตึกนั้นเลย
เอาตึกก่อนไหม มีตึกสองอันเฮ้ยน้ำมันงูเอ้ยดีดีของดี เก็บน้ำมันงูก่อนเอาเฮ้ยเก็บไม่ได้แฮะ
เก็บไม่ได้ด้วยอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เก็บได้โอเคอันนี้เก็บได้ เก็บสองอันได้
มีคุณค่าถ้าไม่มีคุณค่าก็เก็บ
เฮ้ยน้องรับ
ไม่ได้ด้ว้ย
ไอ นี่เก็บไม่ได้เอ๊ะน้องมีน้ำยางูเปล่าแบ่งกันนี่
เอา
น้องรับไป รับไปนี่คนนี้เก็บได้เนี่ยคนเนี้ยนี่เก็บได้ น้องไม่รับอันนี้นี่อันนี้เก็บเลยเก็บเลยไม่ใช่เก็บนะใช้เลยกดใช้ติดตัวไปเลย โอเคเก็บกดเก็บ กดไปรับกดเข้ามาไปรับนั่นแหละ โอเคเก็บของก่อน
ที่ไหนนะ
อยู่บนอยู่ เก็บของให้หมดก่อน เท่าที่มีผ้าพันแผลติดไว้เยอะเลยเยอะเลยอันนี้สบายแล้ว ตะเกียงเอาไป มืดพอดี ข้างล่างมีโอ้นี่ไงของขาย จริงๆเราควรไปถ้ำก็ได้นะแต่มันยากเกินไปเราไม่ต้องไปถ้ำก็ได้ เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสแวะถ้ำอีกก็รอคลิปต่อไปแล้วกันแต่ในคลิปนี้เราจะมาแวะแค่คุกน้ำนิ่งก่อนแล้วกันของผมนะแต่ของคนน้อง มีดิคันเรียกชื่อไม่ถูกอีก
แต่ว่าถ้ามันเป็นชื่อช่องมันจะยาวหน่อยเพราะว่าเป็นชื่อช่องไง
เห็นอยู่เห็นชื่อช่องแต่จะเรียกว่ากิโนได้กิโน สั้นๆดี
จริงๆถ้าเผื่อใครไม่รู้อันนี้บอกทุกคนนะ
ฮะ
แบบว่าชื่อจริงๆอ่ะคือกีแต่ว่าหลายคนเรียกกีนอกเพราะว่ามันชื่อช่องมันชื่อกีนอกซ่าๆใช่ไหม แต่จริงๆมันคือแบบ มันคือชื่อต่ออ่ะมันคือชื่อช่องอันนี้เก็บกันเป็น โคมไฟนะนี่ ทำให้สว่าง
โอเคพันหนึ่งเก็บของก่อนให้หมดก่อนเจ้าไปเมื่อเก็บของหมดแล้วนี้ต้องดึงดาบก่อนนะ เตรียมตัวไว้ก่อนเลย และอีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีตัวอะไรมาปรากฏตัวขึ้น ตอนนี้ใกล้จะครบนะเก็บของให้หมดก่อน ถ้าหมดปุ๊บเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้น่าจะหมดแล้วล่ะ โอเคหมดแล้วไปต้องมีทางวิธีเดียวคือต้องไปดึงดาบ ทีนี้หน้าที่ของน้องไปดึงดาบกันเลย ดาบนี้มันมีชื่อว่า Excailbur ซึ่งกดนานนะต้องกดนานถ้าเกิดกดได้ปุ๊บกดเลย มาแล้ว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 เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน มันมาแล้วถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนมันมาแล้ว
โอ้ย คืออะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ย ยิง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 สกัดไว้ก่อน ปั๊บโอ้โห สู่บรรยากาศตรงแถวแบบ ฝนตกซะด้วย โอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าสนามรบแหละ อย่าให้มันตะลาน้องเขาแหละ เฮ้ยไกลมากไกลมาก
ด้วย
โอ้โหโอ้โห ยิงสกัดไว้ยิงสกัดไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าให้โดนถูกฆ่า
เดี๋ยวนี่ก่อน
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ เอาลูกซองนี่แหละยิง แรงน่าจะแรงแหละ
โอ้
เออมันจะละมันจะเอา นี่แหละ เฮ้ยโอ้โห โดนสะกิด ตำแหน่งปราบบอสอยู่ปราบบอสอยู่
เดี๋ยวผมมีว่ามันแพ้แต่ว่า
มันตีโหแบบเลือดลดเร็วมาก ตำแหน่งใกล้จะตายแล้วใกล้จะตายแล้ว
ได้เลย
มันจะตายแล้ว ตายแล้วโอเค เรียบร้อย ชุบชีวิตก่อน ไม่นึกเลยว่าน้องไม่ได้ใช้น้ำยางูเลยเหรอ น้ำมันงูอ่ะ
เออ อ๋อ
น้องไม่ได้ใช้น้ำยางูเลยนี่นะ
น่าจะไม่เดี๋ยวนะเปิดก่อน
ตายแล้ว
โอเคกลับมาแล้ว
โอเคเฮ้ยเก็บของก่อนเปล่า
นี่ไงน้ำมันงูอยู่นี่
เอาตอนที่มันไล่มาควรจะใช้น้ำมันงูก่อนตอนแรกถ้าเกิดว่ามันอยู่ไกลมาต้องใช้แต่ยังไม่ใช้หรอกเพราะเลือดเต็มแล้วน้องเก็บอันนี้ก่อนดิ เนี่ยเก็บนี้เลย เก็บถ้วย
ได้เลย
ส่วนน้องไปเอาดาบกันเลย อันนี้น่าจะหมดเรียบร้อยแล้ว ส่วนบอสก็อยู่ตรงนี้ถ่ายเปล่าถ่ายคลิปเปล่า นี่
อัด38 นาทีแล้วเนี่ย
ถ่ายเปล่าถ่ายคลิปตอนที่มันได้ศพเปล่าดูดิ
ผมอัดตลอดเลยผมอัดตลอดเลยเดี๋ยวไปตัดถ้า38 นาทีเนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะจบตอนไหนล่ะปัญหา
ไม่รู้อะ เอาอย่างแรกเลยเราได้ดาบแล้ว ถ้าได้ดาบนี่คือต้องรีบกลับรถไฟด่วนเลย ตอนนี้มีน้ำยางูเยอะและสบาย
ผมไม่รู้เลยนะทุกคนว่าคลิปมันจะจบแต่ว่าเราอาจจะตัดคลิปประมาณสัก15 ถึง 20 นาที ก็คือถ้าคลิปอะ 40 นาที
เฮ้ยมืดแล้วเฮ้ยมืดแล้วเฮ้ย โอเคดับหลบไปข้างในก่อนเลยถ้ามันมืดงี้หลบนี้นี่มานี่มานี่ มีที่หลบแล้วถ้ามันมืดใช่ไหมหาที่หลบไปเลยอ๋อลืมโคมไฟเรามีโคมไฟแล้วโอเคก็ยังคอยยังชัวอยู่เฮ้ยมันมีทางขึ้นอีกทางหนึ่งมานี่มานี่มันจะได้ไม่ต้องมาตามไอตัวที่มันติดไฟอีก
ไปนี่คือแบบ
จริงๆมันยังมีทางจริงๆมันยังมีทางขึ้นอีกทางหนึ่งนี่ขึ้นมาขึ้นมา นี่มันมีบันได ขอสำรวจก่อนก็ได้ ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นบนนี้ป่ะถ้ามันเกิดนี่ปุ๊บลั่นเลย ถ้าครั้งก่อนเราสามารถเดินตรงนี้ได้นะนี่มันมีทางเดิน
อุ้ยตก
นี่มันโดดได้หลังคา ขอไปแวะฝั่งนี้ก่อนดิสองสามเฮ้ย อย่าตกนะอย่าตก นี่เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมันขึ้นมาได้ไง สปอนบนนี้เหรอเฮ้ยเกิน
ข้างบนก็มีอ่ะ
อยู่นี่แหละอยู่บนนี้แหละ ไม่นึกเลยว่ามันสปอนอยู่บนนี้โอ้โหดูไอตัวข้างล่างมา ใหญ่ขึ้นบนก็พอแล้ว
แล้ว
เฮ้ยดีนะรับค่าอยู่ที่สูงกว่า เอาละกินสอนไว้ กินน้ำยางูก็ได้โอ้โหเลือดเกือบหมดหลอดแล้วไง ไฟลุกตัวหุ้มตัว โหดเกิน โอเคเขายังชัวร์ ถือไว้ก่อน เราอยู่บนหลังคาคงไม่เกิด
อ้าว อ๋อ
อยู่รู้จนถึงเช้าแล้วแหละ
นี่กินเช้าแล้วเนี่ยเดี๋
เนี่ยมันเดี๋ยวมันเกิดโอ้ดูตัวผีติดไฟ
ยว อ่ะเดี๋ยวพักหมายถึงว่า ไม่ได้ โอเคทุกคนถ้าเกิดว่าอันนี้ผมไม่รู้ว่าจะกี่ร้อย
เดี๋ยวค่อยถึงตรงรถไฟค่อยจบตรงพานนี้ก่อนก็ได้สำหรับพี่นะโอเคเช้าแล้วไป
เปลี่ยนเป็นคลิปละ 30 นาทีจริงๆผมเคยมีคลิปที่อัดคลิปละ30
เดี๋ยวขอสำรวจก่อน
นาทีอยู่นะไม่ใช่ไม่มีมี แต่ว่าน้อยเฉย ใช่ถ้าแบบตัด EP ละ30 นาทีอ่ะผมทำได้ จะรอดหรือเปล่าทุกคนทุกคนดูจบไหม <laughs> ยาวมากเลยนะ
ตรงนี้
ตอนนี้ก็40 นาทีแล้วถ้าคลิปมันชั่วโมงหนึ่งอ่ะเดี๋ยวตัดคลิปละ30
ขอสำรวจก่อน
นาที
ตอนนี้รู้สึกว่า
ผมก็ไม่ได้อยากจะให้คลิปมันเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
มีอะไรไหม โอ้มีธนูด้วย
ยาวเนาะ
เรามีธนูแล้วแต่ว่า
ความซ่ามากนี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อกระสุนปืนจริงๆถ้าเกิดใครที่เป็นคนหนึ่งล่อก็ได้นะ แต่เราไม่ได้ขึ้นบนนี้หรอก มีแต่ธนู ตรงนี้มีทางไปต่อเปล่า
อันนี้เก็บยังไง
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้มันอยู่ติดตรงนี้อยู่แล้ว โอเคโดดนี้ได้ไหมโดดข้ามนี้ดิ <laughs> อยากเห็นจริงๆต้องโดดอย่างเงี้ย
โอ้ ย
โอเคได้มันโดดได้ใช่ไหม
อุ้ย ได้อยู่เกือบไม่รอด
โดดได้เอ้ย ขอสำรวจจุดนี้ก่อนอันนี้ยังไม่เคยสำรวจดูนะบอกไว้ก่อนตอนเล่นครั้งแรกปุ๊บแทบตรงนี้ไม่ค่อยได้เห็นบ่อย
เดี๋ยวผม
ตรงข้างล่างอ๋อถ้าจำไม่ผิดตรงนี้มันเหมือนที่หลบเปล่าไม่แน่ใจ เฮ้ยแต่อย่างน้อยก็
อืม
ออกทางนี้ก็ได้เดินออกนอกนี้ก็ได้โอเค เดี๋ยวไปออกมาก็ได้มาตัวหนึ่งตายเพราะไอตัวที่แบบเราจำเป็นต้องยิงแหละ ไม่งั้นถ้าเกิดไอตัวที่มันขี่มาปุ๊บมันก็ตีมาด้วยไง มันเหลือตัวเดียวแล้ว <laughs> ขอใช้ก่อนละกัน มานี่มานี่ เดี๋ยวไม่งั้นขี่ปุ๊บมันหลงทางอีก
พี่กี่เลยเดี๋ยวผมเดินตาม
โอเค
รถไฟอยู่ไหน
เนี่ยพี่กำลังขับอยู่เดี๋ยวพี่ขับใกล้ๆให้
อ๋อเพราะมันอยู่ไกลใช่ไหมรถไฟ
รู้แหละ ใช่เดี๋ยวพี่ไปก่อนเลย พี่เอารถไฟมารับ แป๊บนึงเอามาไปด้วยก่อน
ครับผม มามามา
โอเคเดี๋ยวค่อยตัดตรงนี่แล้วอย่างหนึ่งคือเราได้เจอยูนิคอร์นด้วย และที่แปลกกว่านั้นก็คือ ผีอ่ะ ทุกปกติอ่ะมันจะไม่ฆ่าคนใช่ไหมแต่อันนี้มันมีระบบคือโจรอ่ะ สู้กับผีได้ นี่แหละคือมันก็สมเหตุสมผลแหละ มันควรจะมี โอเคเอารถไฟมารับละตาม
มาแล้ว
โอเคมาแล้วขึ้นมา เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวไอ้ตัวนี้แต่ตัวนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติด
ปกติกว่าจะจบมันคือกี่โอ้โหอันนี้คือต้องบอกว่านานกว่าคลิปที่แล้วนะ
ใช่โอเคอันนี้ครบด้วยดี ตอนนี้ก็ของเอาไว้ขายเดี๋ยวไว้ค่อยทีเดียวก็ได้ งั้นขับยาวเลยก็ได้
เดี๋ยวเร็วอ่ะขอพูดถึง EP ก่อนไม่ใช่ EP ก่อนใช้คำว่าคลิปก่อนแล้วกันมัน
เอ๊ะนี่ติดแป๊บนึง
มันสั้นมากมันอันนี้คือ ต่างกันเลยนะทั้งที่นั้นเล่นสามคนนั้นอ่ะ
สามคนเคยเล่นบุกนี้เปล่า สามคนก่อนนั้น
ไม่
ไม่เคยบุกนี่หรอ
อันนั้นน่าจะง่ายกว่าด้วยอันนั้นน่าจะง่ายกว่าด้วย
แต่นี้หมดยากสุดคือหมดทุกอย่างติดไฟ ผมบอกตรงๆยังโหเลยอะ สู้ครั้งแรกตอนที่มันตัวที่ติดไฟนี่โหสุดแล้ว